เอาอีกแล้วโพสต์นี้ของเวียร์ทำชาวเน็ตอึ้งหือกันทั้งซอย ชาวเน็ตแห่แซวกันใหญ่เมื่อพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์ข้อความมีนัยหวานๆ งานนี้ไม่บอกก็รู้ว่าจงใจส่งความคิดถึงถึงใครกันนะ หลังจากที่พระเอกหนุ่มมากความสามารถเวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับเลือกให้ไปเล่นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ระดับฮอลลีวูด Thirteen Lives ซึ่งได้ดัดแปลงมาจากเรื่องจริง ซึ่งเป็นการนำเรื่องราวการช่วยเหลือทีมฟุตบอลหมูป่า สิบสาม คนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาทั้งนี้หนุ่มเวียร์ก็ได้รับบทเป็นจ่าแซมหรือนาวาตรีสมานกุนัน วีรบุรุษผู้ล่วงลับ นอกจากนี้ยังมีนักแสดงไทยไปร่วมแสดงในเรื่องนี้อีกหลายคน อาทิ ตุ้ยธีรภัทร์ ตู่ภพธร เจมส์ธีรดล อ้น นพพันธ์ โดยทั้งหมดได้เดินทางไปถ่ายทำกันที่ประเทศออสเตรเลีย และการถ่ายทำเสร็จสิ้น นักแสดงเริ่มทยอยเดินทางกันกลับไทยกันแล้ว โดยหนุ่มเวียร์เองก็ได้กลับมาถึงไทย และต้องอยู่ในระหว่างกักตัว สิบสี่ วัน และก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะเหงาเพราะขยันอัพอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆ โดยโพสต์ล่าสุดที่ทำเอาแฟนๆถึงกับออกปากแซวลั่นจ้ากันทั้งซอย เพราะหนุ่มเวียร์พร้อมแคปชั่นแนวอ่อยนิดๆว่า What's the date today? ตอบวันคิดถึงทุกวัน งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตแซวโอ้ยพ่อเอ้ย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคิดถึงใคร ต้องเป็นหวานใจอย่างสาวเบลล่าชัวร์ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ